สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีกันย์ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกันย์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีกันย์ในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ งานไม่เยอะนะคะ เข้ามาเรื่อยๆ แต่มีอุปสรรคให้คุณคอยแก้ตลอดทั้งเดือน อุปสรรคปัญหาส่วนใหญ่เป็นเรื่องคน ทั้งลูกน้องทำงานผิดพลาด เพื่อนร่วมงานโยนงานมาให้ เพื่อนร่วมงานไม่เช็ครายละเอียดของงานให้เรียบร้อย และหัวหน้างานคอยเร่งรัดงานจากคุณ ทำให้คุณต้องคอยตรวจทานและจัดการงานทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนส่งต่อไปยังหัวหน้างาน มันอาจทำให้คุณเหนื่อยสักหน่อย แต่คุณก็ยังสามารถบริหารจัดการให้มันเป็นไปตามเป้าหมายได้ ชาวราศีกันย์ที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้มีโอกาสได้งานนะคะ อาจเป็นงานที่คุณไม่ถนัดเท่าไหร่แต่เงินเดือนดีค่ะ การทำในช่วงแรกอาจมีปัญหาสักหน่อย ถ้าทำไปสักพักก็จะอยู่ตัวมากขึ้นนะคะ ส่วนชาวราศีกันย์ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้ตัวธุรกิจค่อนข้างติดขัด ปัญหามาจากคู่แข่งทางการค้าและมาจากลูกน้อง ปัญหาที่มาจากลูกน้องค่อนข้างใหญ่ ถ้าลูกน้องบางคนไม่สามารถปรับปรุงได้แล้ว แนะนำว่าให้คุณเชิญออกได้เลยค่ะ ถึงแม้โดยรวมจะมีปัญหาเยอะ แต่รายได้ก็ยังโอเคอยู่นะคะ การเงินของชาวราศีกันย์ในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ ถึงแม้จะมีรายจ่ายฉุกเฉินเข้ามา แต่คุณก็มีรายรับเข้ามาเยอะ และคุณบริหารจัดการด้านการเงินตั้งแต่ต้นเดือน ทำให้การเงินไม่ฝืดเคืองมากนัก ความรักคนมีคู่ของชาวราศีกันย์ในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ คุณรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์ รู้สึกว่าถูกละเลย แนะนำว่าคุณควรบอกคู่ของคุณตรงๆ พอเข้าใจกันได้ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาขึ้นค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีกันย์ในเดือนเมษายน ในเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เหมาะสมนะคะ แต่คุณควรเลือกให้ดี ศึกษาให้นานๆ เพราะมีโอกาสที่คนเข้ามาจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วย มาทำให้คุณทุกข์ใจด้วยค่ะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีกันย์ระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้แล้วก็ไข้หวัด ถ้าชาวราศีกันย์ได้มีโอกาสทำบุญ อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้านะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ